ที่จังหวัดอุบลราชธานีเขาก็มีการเตรียมจัดงาน มหัศจรรย์มหาสงกรานต์แก่งสะพือนะคะ ซึ่งก็คาดว่างานดังกล่าวจะมีเงินหมุนเวียนกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่กว่า สามร้อย ล้านบาทค่ะ
ในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ พื้นที่เทศบาลเมืองพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี กำลังจะมีการจัดงาน มหัศจรรย์มหาสงกรานต์แก่งสะพือ โดยจะเปิดแก่งสะพือให้นักท่องเที่ยวได้ลงเล่นน้ำภายในแก่งตลอดทั้งเดือน ซึ่งจังหวัดอุบลราชธานีได้มีการดำเนินการเปิดประตูระบายน้ำเขื่อนปากมูล เพื่อให้น้ำภายในแม่น้ำมูลอยู่ในระดับเห็นแก่งหินที่อยู่ภายในแก่ง แล้วจะดำเนินการปิดเขื่อนเพื่อรักษาระดับน้ำให้คงที่ตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ซึ่งในช่วงดังกล่าวจะเกิดเป็นภาพความคึกคัก ความม่วนซื่นของนักท่องเที่ยวทุกเพศทุกวัยที่เดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านในแถบอาเซียน มาเล่นน้ำคลายร้อนตามแก่งหินที่โผล่พ้นน้ำมูล ช่วยปลุกกระแสการท่องเที่ยวแก่งสะพือให้กลับมาคึกคักในช่วงเทศกาลสงกรานต์ แก่งสะพือมาจากคำว่าซ่าพือ เป็นภาษาสวย แปลว่างูใหญ่หรืองูเหลือม เมื่อลำน้ำมูลแห้งขอดในช่วงหน้าแล้งแก่งหินที่จมอยู่ใต้น้ำจะโผล่ให้เห็นแก่งหินน้อยใหญ่กระจายขวางลำน้ำมูล เป็นทัศนียภาพที่สวยงาม
ที่นี่คือพื้นที่ที่ล้ำค่าด้วยความงดงามแห่งมหัศจรรย์ธรรมชาติ แก่งหินใต้น้ำที่ลำน้ำมูลที่เราเรียกว่าแก่งสะพือ เป็นตำนานที่เรารู้กันว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวยามสงกรานต์ในระดับชาติ ปีนี้เองจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมทั้งภาคีเครือข่ายคณะผู้บริหารท้องที่ท้องถิ่นทั้งหมดของพิบูลมังสาหารนะครับได้ร่วมกันบริหารจัดการน้ำและที่สำคัญเดือนเมษายนเราจะมีงานสงกรานต์ตลอดทั้งเดือนท่านสามารถมาเที่ยวชมในพื้นที่ที่เต็มไปด้วยความงดงามของแหล่งน้ำนะครับจุดไฮไลท์ก็วันที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ถือว่าเป็นงานสงกรานต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเราเชื่อว่าตลอดทั้งเดือนเมษายนจะมีนักท่องเที่ยวมาบ้านเราไม่น้อยกว่า หนึ่งล้านคน
มหัศจรรย์มหาสงกรานต์แก่งสะพือจะจัดขึ้นในช่วงระหว่างวันที่ สิบสองถึงยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจังหวัดอุบลราชธานีได้ร่วมมือกับเทศบาลเมืองพิบูลมังสาหาร หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน พ่อค้า ประชาชนจัดขึ้น เพื่ออนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นอันดีงามให้คงอยู่ ส่งเสริมการท่องเที่ยวท้องถิ่น ประชาสัมพันธ์ซอฟต์พาวเวอร์ กระตุ้นเศรษฐกิจ ช่วยเพิ่มรายได้ให้แก่ท้องถิ่น จังหวัดอุบลราชธานี และภูมิภาคอาเซียน
ปีที่แล้วนะคะเรามีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวในพิบูลมังสาหารเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสน คนนะคะและปีนี้เราคาดว่าเราจะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวถึงล้านคนนะคะและก็เงินสะพัดปีที่ผ่านมาเนี่ย ส สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านในการค้าขาย เฉพาะในเขตเทศบาลพิบูลมังสาหารนี้นะคะ ปีนี้เราก็คิดว่า สามร้อย ล้านควรจะเป็นเป้าหมายของเรานะคะ ขยับขึ้นอีกนิดนึงเป็น สามร้อย ล้าน แล้วก็คาดว่านักท่องเที่ยวก็จะมาเที่ยวมาชมมาชิม มาซื้อสินค้าในเขตเทศบาล แล้วก็รอบข้างอำเภอของเราเนี่ยอย่างล้นหลามอีกเช่นเดียวกันค่ะเชิญชวนมาดูอัศจรรย์มหาสงกรานต์แก่งสะพือนะคะ ว่าการจัดงานในปีนี้เนี่ยปีที่แล้วว่าใหญ่แล้วปีนี้ยิ่งใหญ่อลังการมากกว่าปีที่แล้วอีกนะคะ โดยเฉพาะในวันที่เราเปิดงานก็คือวันที่ สิบสาม เมษายนนะคะ เราจะมีขบวนมหาสงกรานต์อย่างยิ่งใหญ่อลังการเลยนะคะ
เสน่ห์ของแก่งสะพือ นอกจากทัศนียภาพที่สวยงามแล้ว ยังเป็นสถานที่เล่นน้ำคลายร้อนในช่วงหน้าแล้ง ซึ่งเป็นแหล่งรวมตัวของคนในพื้นที่ รวมถึงนักท่องเที่ยว ใช้เป็นจุดเช็คอิน และทำคอนเทนต์ลงโซเชียลมีเดีย ซึ่งก็จะเป็นการโปรโมทการท่องเที่ยวในพื้นที่อีกทางหนึ่ง มหัศจรรย์มหาสงกรานต์แก่งสะพือ จะเป็นการฟื้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยว เที่ยวแก่งสะพือหน้าแล้ง ด้วยรอยยิ้ม เสียงหัวเราะของนักท่องเที่ยวที่มาเล่นน้ำ จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้แก่ท้องถิ่น แก่งหินที่โผล่พ้นน้ำ เป็นสัญญาณของการท่องเที่ยวแก่งสะพือที่หลายคนรอคอย ธนัชชัยจึงเจริญ ทีมข่าว NBT ที วี อีสาน รายงานจากจังหวัดอุบลราชธานี